มาครับ เราก็มาเยือนถึงถิ่น นะครับชิงช้า ที่ตรง ร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่งครับผมโหน่งชะชะช่า ถ้าใครมาก็ไม่ ถ้ามานครนายกมาไม่ถึงโหน่งชะช่านี่ก็แสดงว่ามาไม่ถึงครับผม
กอดฉันกอดสักคำถามชื่อโปรดบอกมา
ครับผม
ฉันไม่รู้เอ็งดูสิอย่าอยาก โทษคนสวย พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้ ละเนอ เออน้องเออ
ครับผม
ฉันไม่ใช่น้องเธอ แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
นี่ครับอ่าเข้ามาในร้านแล้วครับผมประมาณนี้ครับ ในร้านก็จะประมาณนี้ครับ โอ้มีหุ่นยนต์ด้วยครับ ดูบรรยากาศภายในร้านครับ โอ้ นี่ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านของ บะหมี่โหน่งชะชะช่าแล้วครับผมนะครับผม นี่ครับ ถ่ายกับลูกของของหุ่นยนต์นะครับผม นี่ใครมา นครนายกไม่มาไม่ถึงร้านบะหมี่โหน่งนี่ก็โอ้มาไม่ถึงครับผม รถ รถหมอโดมครับผมรถหมอโดม ครับผม ครับ เราดูให้ดูบรรยากาศข้างในครับผม เออนี่ครับผมข้างในนอกร้าน เป็นร้านนอกร้านพาดู ข้างบนก็มีครับผมข้างบน นี่ครับผม เราจะมา โอ้แต่ตู้สวยครับผม ตู้โชว์ โอ้ อันนี้เราจะพาขึ้นชั้นสอง สองขึ้นไป อ่าชั้นสองก็มีครับผม ดูบรรยากาศชั้นสอง นี่ครับ สองชั้นสองเอ้า สองก็มีวะ นะครับชั้นสองก็มี นี่บรรยากาศข้างบน ครับผม อ๋อ โอ้เนี่ยเขาชั้นสอง ข้างบน รีวิว เจม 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 เนี่ยครับผม ข้างบนเจม นี่ นี่ข้างบนข้างบน จ่าเฉยก็ อันนี้จ่าเฉยก็มีครับจ่าเฉย จ่าเฉยครับอ่า ไป จะพาไปชม รอบร้านแล้วผม นี่ครับผม นี่มันเป็นบริเวณชั้นสองครับผม จะพารีวิว ไป อ่าโอเคครับนี่เราก็จะพาดูบริเวณรอบๆร้าน ของสะสมหุ่นยนต์เยอะมากเลยครับ เนี่ย นี่ อ๋อของสะสม นี่ น้องซัสซาครับ รถสวยครับรถสวยน้องซัสซารถสวยครับ นี่หมามาครับหมามาครับ เล็กคาราบาว อ่าดูครับผม อ๋อของสะสมเยอะมากเลยครับเนี่ยของเก่า นี่ครับ นั่นจะเป็นเมียของคุณหน่งครับผมเสื้อเขียว บอกว่าเมียแก่ครับผม อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์ โอ้สไปเดอร์แมนนะผมสไปเดอร์แมนนะผมสไปเดอร์แมน คุณหน่งไม่มาเลยวันนี้ ตรงไหนครับ อ๋อ ครับผม โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นข้างในก็เป็นเอลวิสครับผม โอ้ไมเคิลดูไมเคิลแจ็คสัน นะ
เอาตังค์ให้หน่อยจ่ายค่าบาร์บี
อะไร
เขาไม่จ่ายตังค์เลย
โอเคครับ ขออภัยนะครับโอ้โหเนี่ยครับ โอ้มีซัสซ่ามีไมเคิลแจ็คสันนะครับไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสัน มีเอลวิสด้วยครับ โอเคเราก็จะดูให้ในเกรงใจเขาเอาไปก่อน อ่าโซนห้องแอร์คน ไปข้างนอก เราจะดูภายนอกครับดูภายนอก
ขอบคุณนะครับ
จะให้ดูภายนอกครับผมจะให้ดูภายนอก
โครงการสตรีจิตอาสาครับเราร้องเพลงเพื่อหารายได้สมทบมอบแด่ท่านเจ้าคุณอลงกรณ์แห่งวัดพระบาทอุดม
อ่า อันนี้จะให้ดู ภายนอกครับผม
ใจฉันมีออกอีกเลยค่ะจะคอยหัวทางน้องทางเรา
ไม่เอา น้องซ่าซ่าซ่า
เราไปเปรียบเทียบเทียมตัวตน
เนี่ยแล้วเรารอ
ขวัญใจ
นี่ก่อนเรารอสั่งบะหมี่อยู่ครับ ของที่ระลึกครับผมนี่ ส่วนมากเขาจะมาถ่ายรูปกับคู่กับหุ่นยนต์นะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีก็ คอยติดตามชมนะครับแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ